สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามา อัปเดตราคาต้นไม้นะครับ มาชมต้นไม้ที่ตลาดเซฟวันเช่นเคยนะครับ ตลาดเซฟวันตั้งอยู่ที่จังหวัดโคราชนะครับ อยู่ ในอำเภอเมืองนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมร้านบอนสีเลยนะครับ ร้านพี่ปางนะครับ อ่าพี่ปางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่ปางขอเบอร์ติดต่อหน่อยนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
หกเก้าห้า สองห้าเก้าศูนย์ค่ะ
ครับ ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
add ไลน์ได้
add ไลน์ได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ หรือว่า add ไลน์มาดูต้นไม้เพิ่มเติมได้ครับ วันนี้จะมีบอนสีอะไรมานำเสนอบ้างครับ
มีเยอะเลย
โอ้มีแต่สวยๆเลยนะครับ
เออ
วันนี้สวยมากครับท่านผู้ชมดู เยอะมากเลยนะครับ อ่า มาชมต้นแรกก่อนนะครับ
ค่ะ อันนี้มนต์สวรรค์ค่ะ
ครับ
ต้นโตๆห้าสิบบาท อยู่ในกลุ่มนี้จะห้าสิบบาทนะคะ
โอ้ ห้าสิบบาท ต้นใหญ่มากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาดีมากครับ
แล้วก็อันนี้มัคควานรังสรรค์ค่ะ
ครับตัวนี้ก็น่าเก็บอีกตัวนะครับ
ค่ะ
สวยมาก
ค่ะเป็น เป็นไม้เก่า อันนี้ ซื้อคือหายเนาะ
ไก่ไก่
อ๋อ ไก่ไอ
ไก่ฝรั่งครับ
ไก่ฝรั่งใช่
ครับต้นนี้ผมเคยมี แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปไหน
เออเออ ไก่ เออ ไก่ไก่ฝรั่งใช่
<laughs> น่าจะโดนต้มแล้วครับ
เอออันนี้รวยล้นฟ้า
ครับชื่อดีนะครับตัวนี้
อ่ะรวยล้นรวยล้นฟ้า
แล้วก็กัดสีแดงสวยกว่านี้นะครับ
สองต้นนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้สายเปิดดำดำ
ครับ แต่ตัวนี้สวยนะครับลูกไม้ใบกลมๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าสิบบาททุกต้นเลยนะครับ
อันนี้มหาเศรษฐี
ครับ
ค่ะป้ายน้อยก็เลยมาขายห้าสิบบาท
ตอนนี้ค่าส่งยังไงนะครับ
ค่าส่งเหมาเหมาแปดสิบบาท
ครับ ค่าส่งเหมาเหมาแปดสิบบาทนะครับถ้าตะกร้าก็อีกราคาหนึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่ ถ้าถ้าต้นใหญ่ๆอ่ะ ถ้าส่งตะกร้าก็เหมาเหมาร้อยหนึ่ง
ครับ ค่าค่าค่าตะกร้าหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้นพเก้าค่ะ
ครับนพเก้าครับ
นพเก้าไออันนี้จะด่างขาว ค่ะ อันนี้
สวยมากครับเนี่ยผมชอบมากเลย
อันนี้ก็นพเก้า อืม
ตอนนั้นก็ได้ไปปลูกแล้วครับ ต้นหนึ่ง
อืม อันนี้สัจธรรมค่ะ
ครับ
สัจธรรมหน้าแดงสวยมาก น่าจะโตเร็วเพราะว่าขนาดยอดเขาใหญ่มาก อันนี้ จอมทัพ
ครับ
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
มีแต่
อันนี้ก็จอมทัพ
สวยนะครับ
อันนี้เจ้าจักรพรรดิค่ะ
โอ้นี่ก็สวยครับ เป็นไม้ด่างนะครับ
เจ้าจักรพรรดิ ไม้ด่างขาวเขียว อันนี้ กวนอูค่ะ
กวนอูนะครับ
กวนอูกวนอูต้นใหญ่มาก
เลี้ยงง่ายๆเลยนะครับกวนอู
แล้วก็มีไก่อ่า อันนี้อันนี้ไก่ฝรั่งอันนี้
อันนี้ไก่
อันนี้
อันนี้สวยนะครับ
นี่ยังนะคะโอ้พญาพันวัง
พญาพัง
พญาพันวัง
ครับ
เออพญาพันวัง ห้าสิบบาทเหมือนเหมือนกัน
สวยนะครับ แต่คล้ายๆไก่จริงๆนะ
ใช่ใช่
ผมก็คิดว่าไก่ตอนแรก
ตอนแรก
ตอนนี้คือไก่
อันนี้ไก่ราชาวดีค่ะ
สงวน ไก่ราชาวดีนะครับ แล้วก็จะมีด้านหลัง
ด้านหลังเป็นนางไหม
นางไหมนะครับ ตัวนี้
ค่ะ อันนั้นเป็นลูกไม้
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมี พริกพริกกับเกลือ
พี่กับคือ ครับ
อันนี้เศรษฐีสุพรรณค่ะ
สวยนะครับใบขาวๆครับ
ค่ะ อันนี้จะแผงมาเป็นขาวอ่ะปกติเศรษฐีสุพรรณเขาจะออกชมพูอย่างนี้นะ
อ๋อเขาจะ ครับ
เขาจะออกชมพู
อันนี้คือเศรษฐีสุพรรณไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้อยยี่สิบ
ตัวนี้ร้อยยี่สิบนะครับ ถ้าใครชอบแดงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าตัวนี้สีขาวก็สวยไปอีกแบบนะครับ
ค่ะ อันนี้หลวงราชเสน่หา ค่ะหลวงราชเสน่หาเหมือนกัน
ครับ
ต้นละห้าสิบบาทถ้าโตมาจะเป็นอย่างนี้
นี่นะครับต้นโต
ถ้าถ้าตอนโตสวยมากอ่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ร้อยยี่สิบเหมือนกัน
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต้นใหญ่ๆแบบเลยนะครับ
อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็นเอ่อ เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์นะครับ
แต่เกษตรศาสตร์แต่พอโตขึ้นมาเขาจะออกชมพูนะ
ครับ
เอ่อต้นใหญ่เพิ่งขายไปตะกี้นี่ เนี่ยเนี่ยเขาจะขายอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ย
แบบนี้นะครับคล้ายๆนี้นะครับ
ต้นเออเนี่ยแหละโตมาจะเป็นแบบนี้ ค่ะ อันนี้เจ้าหญิงค่ะเจ้าหญิงแดงแป๊ดสวยมาก
เจ้าหญิง สวยมากเลยครับ
แล้วก็จะมีม่วงมงคลม่วงมงคล อันนี้ปลาบู่ทองค่ะ
ครับ
ปลาบู่ทองค่ะ ต้นละห้าสิบบาทเหมือนกันอันอันนี้สีปราด ค่ะ สีปราด อันนี้สุดรักค่ะต้นใหญ่
สุดรักครับ
ค่ะ
ตัวนี้สวยมากเลยครับ ชื่ออะไรครับ
อันนี้อันนี้มิ่งมงคล
โอ้โหสีชมพูมากเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้
ใช่กระดูกเขียวชัดเลย อันนี้เมืองฉิมพลี
อืม
อันนี้ก็เมืองฉิมพลี
ครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นต้นละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มีชายชนค่ะ
ครับ
ชายชนป้ายสวยต้นละร้อย
โอ้สวยมากเลยนะครับ
ค่ะ ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ร้อยยี่สิบค่ะ
ตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะหลอดใหม่มายิ่งสวยค่ะ
ใครยังไม่มีเก็บเก็บได้เลยนะครับ ราคาดีมากครับ
ค่ะ อันนี้เมืองเชียงใหม่ค่ะ
ครับ เมืองเชียงใหม่นะครับ ตัวนี้สวยมากครับ
ร้อยเดียว ตะวันชิงพลุบใหญ่ๆร้อยเดียว เอ่อ รัตนาธิเบศร์
ครับ
ค่ะใบดกมากร้อยเดียวใบกลม
ตอนนี้จำชื่อได้ยังครับตอนนี้
นี้ เป็น
แต่ว่าสวยมากนะครับ
เออ
วันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ของรักซะด้วยนะ
ครับ
แต่ จำชื่อไม่ได้อ่ะกลมๆอืม
ไม่ ครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอ่าถ้าท่านไหนสนใจก็แคปหน้าจอมามาถามแม่ค้าได้นะครับ
เออ อ่า อันนี้เมืองพลค่ะต้นใหญ่ๆ
ครับเมืองพลนะครับ
อ่า
อันนี้หยกกำมะหยี่
หยกกำมะหยี่
ครับ
ร้อยเดียว
สวยมากครับ เป็นไม้เขียวที่สวยมาก มีเสน่ห์มาก
ใช่ อันนี้เอ่อบันดาลทรัพย์ค่ะ
ครับ
ค่ะบันดาลทรัพย์
บันดาลทรัพย์นะครับ
อ่า เจ้าพญานาหมื่น ค่ะกำลังกัดสีใบสองใบสุดท้ายกัดสีออกชมพู
ครับ ครับ
อ่า
ตัวนี้คือหนึ่งร้อยบาททุกต้นเลยนะครับที่นำเสนอมาเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะใช่ใช่ ใช่ อันนี้พันดาวค่ะ
ครับ
พันดาวต้นแม่เขา
สวยมากครับ ต้นต้นแม่คือสวยมาก
ค่ะ
เท่าไหร่ครับต้นแม่
ค่ะ ต้นแม่เอาไว้ตั้งแม่ก่อนแต่แต่ไม่ใช่แม่เขาหรอกแต่หมายถึงว่าถ้าโตมาเขาจะเป็นแบบนั้นเขาเขาจะออกด่างด้วย
ครับ ครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ
มีสองกระถางนะครับ
พันดาวมีสองกระถางเลือกได้เลย อันนี้นิลเสนค่ะเป็นไม้แยกหน่อค่ะ
ครับ
เป็นไม้เอ่อเป็นไม้เก่าโตมาจะสวยมากจะเป็นไม้ก้านแข็งใบแข็ง ค่ะมีสองต้นค่ะนิลเสนค่ะ
ครับ
อันนี้นาลีบูรพาค่ะ
นารีบุรพานะครับสวยมากครับสีชมพูนะครับตัวนี้
ค่ะ ต้น ค่ะ ค่ะต้นเล็กร้อยเดียว อันนี้ก็ตะวันชิงพลุกเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ อันนี้เอ่อ สี่แล้ว ไอ้สุนทรภู่
ครับ
สุนทรภู่สุนทรภู่ ต้นแม่เขาต้นใหญ่จะสวยมาก
ครับตัวนี้นะครับ
ค่ะเนี่ยต้นเนี้ยก็เป็นบอนไทยเป็น กัดสีสวยมากอ่ะ
ตัวนี้คือต้นต้นนี้ขายไหมครับ
อ่า ต้นนี้ก็ขายค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบต้นใหญ่ๆเลยนะครับไซส์ตั้งแม่นะครับ
ไซส์ตั้งแม่เลยถ้า
ตัวนี้น่าจะมีหัวแล้วใช่ไหมครับ
มีค่ะผ่าคือถ้าซื้อไปก็ผ่าได้เลยอ่ะ
มี ครับ
เขาเพราะว่าเขาห้าหกเดือนแล้วอ่ะ ค่ะ แล้วก็มีอ่า ศิลาหุ้มทอง
ครับ
ค่ะต้นละร้อยค่ะ ศิลาหุ้มทองจะมีสองต้นเหมือนกันค่ะ
ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นติดด่างใช่ไหมนะครับ
ค่ะแล้วก็มีนำโชคค่ะ
นำโชคนะครับ
นำโชคต้นละร้อยค่ะอันนี้อยู่ในกระถางหกนะคะ
ครับ
เอ่อนี่แม่ ถ้าโตมาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้สวยมากเลยครับ
เป็นใบกลมแล้วก็ต้นใหญ่ก้านแข็งแรง
สวยมากครับ
ค่ะ ใบแข็งค่ะ
ตัวนี้ได้ขายไหมครับ
สวยค่ะ
ต้นแม่ครับ
เอาไว้ตั้งแม่ก่อน
อันนี้เอาไว้ตั้งแม่นะครับ
ขายแต่ลูกค่ะ แล้วก็มีอันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะราคาร้อยห้าสิบ
ตัวนี้มาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จะมีเอ่อนพเก้าค่ะ
ครับ
นพเก้าต้นใหญ่
เป็นไม้ด่างที่สวยตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ อันนี้เอ่อ หลายหลายก็จำซื้อก็ได้ ยอดมงกุฎค่ะ
ยอดมงกุฎนะครับคือสวยมากครับด่างด่างสวยมากครับ
ยอดมงกุฎด่างค่ะ ค่ะ ยอดมงกุฎด่างร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไซส์นี้ไม่แพงเลยนะครับละด่างดีด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีขุมทองค่ะขุมทองกระถางหกนะคะ ค่ะ ขุมทองกระถางหก อันนี้มิ่งมงคล
ครับโอ้สวยมากครับสีชมพูสวยมาก
ค่ะ ชมพูอ่อนๆกระดูกเขียว อันนี้มิ่งมหามงคล
โอ้โห ชื่อดีมากนะครับ
ค่ะ
มิ่งมหามงคลนะครับ
ร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
อ่า แล้วก็จะมาเจอต้นนี้นะครับราคาเบาๆ
แล้วก็ก็จะเป็นพวกนี้ต้นละสามสิบสี่ต้นร้อยค่ะ
โอ้โหราคาดีมากครับ
ค่ะ
มีชื่อกับลูกไม้ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะอันอันนี้หนุมานเอ่อ
หนุมานเข้าเฝ้า
ออก ออกศึก
ออกศึกนะครับ
เอ่ออันนี้ดาวเพียงดินค่ะ และอันนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้
ตัวนี้ลูกไม้ที่เป็นลูกไม้ที่สวยมากนะครับ ตัวนี้
ออกม่วงม่วงอ่ะ
สวยมาก
ถ้าเปลี่ยนกระถางโตเร็วก็จะสวยมากเขาออกม่วงเขาออกสีม่วง แล้วพวกนี้ก็จะเป็นเอ่อ จะเอ่อ
มีชื่ออยู่ใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่หลวงราชเสน่หาที่
ครับ
ที่แผง แผงไม่ออกชมพูเนี่ยเขาออกเขียวก็เลยเอามาโละ
ครับ เขียวก็สวยนะครับ
ค่ะ ใช่อันนี้หลวงราชเสน่หา อันนี้ก็ดาวดาวเพียงดิน
ครับ
อันนี้เป็นลูกไม้ ค่ะ ข้างหลังก็เป็นลูกไม้แล้วก็มีเทพอัศรา
เทวสลาคือไม้ด่างสวยมาก
ต้นใหญ่นั้นก็รวมด้วยนะคะอันนั้นก็ลูกไม้เออ้
โอ ราคาดีมากเลยนะครับ
สี่ต้นร้อยอืม
สี่ต้นร้อยเลยนะครับ
ค่ะ พวกนี้จะเป็นต้นละร้อยค่ะ
ต้นละร้อยคือแบบราคาช็อกมากครับ
ค่ะ
ใหญ่มาก
ใช่ใช่ใหญ่ ต้นต้นละร้อยอันนี้รวยล้นฟ้าที่เขาแผงแผงไม่แดงอ่ะแผงออกมาเอ่อดออกสีดักดัก
แต่ว่าสวยมากครับแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบ
อ่า แต่เขาก้านแข็งใบแข็งมากอ่ะอืมอันนี้ง้าวกวนอูค่ะ ร้อยเหมือนกันอันนี้เป็นลูกไม้ดำดำเปิดเปิด
ครับ
อันนั้นเป็นหนุมานเชิญธงค่ะ
หนุมานเชิญธงนะครับ ตัวนี้สวยมากครับ
อ่า
คือต้นไม่เล็กนะครับ ใหญ่มาก
อันนี้เป็นไก่ ไก่แก้วมาลัยทอง
ครับ ไก่แก้วมาลัยทองแดงๆแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ ร้อยเดียวค่ะ
แบบ
ค่ะ
กัดสีสวยมากครับ
อ่า อันนี้เป็นลูกไม้ชมพูเปลือกๆอ่า
โอ้โหใหญ่มาก
ค่ะ อันนี้บางรักใหญ่ค่ะ
บางรักใหญ่นะครับ
ค่ะ
คือแบบไซส์ใหญ่มากนะครับ ท่านผู้ชมประมาณ
ร้อยเดียวค่ะ
หกสิบเซนได้นะครับ
ค่ะ อันนี้ นาลีบูรพาต้นใหญ่ร้อยร้อยเก้าสิบอันนี้เอ่อ
นารีบัว
ท้าวหิรัญพนาศูนย์ค่ะ
โอ้โหชื่อยาวมากครับ
เออ
แต่ว่าสวยมากนะครับ
ป้ายทุกใบค่ะ ป้ายสวยมาก
สวยมาก เป็นบอนที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับ
เป็นบอนเก่า
ที่จริงสวยทุกตัวนะครับ ทั้งร้านเลย ถ่ายไปตื่นตาตื่นใจนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ
อันนี้เมืองเกาะเกร็ดค่ะ ร้อยเก้าสิบ
โอ้โห แต่ก่อนราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ
ค่ะ เออ
ตอนนี้ร้อยเหลือร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ด่าง
ร้อย
ด่างดีด้วยนะครับ
ด่างสวย ด่างสวยมาก อันนี้ก็เอ่อ
ผมพี่มา
พรหมพิมานร้อยเก้าสิบเหมือนกัน
ครับ
กระถางหก อันนี้มหาเศรษฐีก็ร้อยเก้าสิบค่ะ
ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อันนั้นเป็นพันดาวต้นแม่
ต้นแม
ตั้งแม่
่
อันนี้เป็นเมืองใหม่ค่ะ
เมืองใหม่นะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เมืองใหม่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นบอนใบกลมสวย
อันนี้อันนี้สัจธรรมต้นใหญ่ร้อยยี่สิบ อันนี้ เอ่อ องคุลิมานร้อยห้าสิบ อันนี้เศรษฐีสุพรรณ
ๆครับ
ค่ะ ต้นใหญ่ไซส์ตั้งแม่เหมือนกัน อันนี้ก็ร้อยยี่สิบค่ะ อันนี้หลวงราชเสน่หาต้นใหญ่มาก ตั้งแม่ได้เลย อายุหกเดือนแล้ว
ครับ
ร้อยยี่สิบเหมือนกันค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาด้านหลังนะครับ ทีนี้
อันนี้เอ่อนพเก้า
นพเก้านะครับ ใบใหญ่โตมโหฬาร
มี มีมีมีต้นแม่แล้วก็มีลูกลูกติดต้นหนึ่ง สองใบนี้จะเป็นลูกติดนะ
มีลูกติดนะ
ค่ะ
ตัวนี้เขาก็ด่างนะครับ
ด่างค่ะ ด่างทุกใบค่ะ ร้อยเก้าสิบ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ
อันนี้เจ้าเจ้าพญานาหมื่น
โอ้ฟอร์มดีมากครับ
ค่ะ
ฟอร์มสวยมาก
เจ้าพญานาหมื่นกระถางแปดค่ะ ร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ฟอร์มสวยๆเลย
อันนี้อะไรนะ มันคล้ายกันอ๋ออันนี้เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์นะครับ ตัวนี้
อ่า เกษตรศาสตร์
โอ้โหสวยมากครับ
ผู้ตอนนั้นบอกเป็นบางใหญ่ ที่จริงมันเกษตรศาสตร์
ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อืม อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท ไซส์ใหญ่ๆโตๆเลยนะครับ
อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ อันนี้อันเอ่ออะไรนะ สองฝั่งโขง
สองฝั่งโขงนะครับ
สองฝั่งโขงหน้าชมพูสวยมากต้นใหญ่ไซส์ตั้งแม่
สุด ครับ
หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วค่ะ มีหัวค่ะ สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
สองร้อยห้าสิบนะครับ เรามาทางนี้ แล้วก็ อันนี้คือ
อันนี้เจ้าชายเกาะแก้วพิสดารค่ะ
โอ
อัน้นี้ต้นแม่ไม่ได้ขายเอามาโชว์ว่าถ้า
ครับ
อ่าต้นมีต้นลูกค่ะ
มี
ต้นละห้าสิบบาท
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีมีสองต้นติดกันเออนั่นแหละ
นี่นะ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ
ใช่ใช่ใช่ต้นละห้าสิบบาท
มีต้นลูกขายนะครับห้าสิบบาท
ถ้าโตมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้สวยมากครับ
ค่ะ โตมาเป็นแบบนี้
ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หรือว่ามีเยอะกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ที่ที่สวน
มีเยอะกว่านี้
ครับ ถ้าใครสนใจ
add ไลน์มาก็ได้ add add ไลน์เขียนชื่อปรางอ่ะ
ครับ
ปรางปอปลารอเรือสระอางองูคอควายกะลัน
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอ่าโทรหาพี่ปางได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็
ค่ะ
add ไลน์หานะครับ อยากสนใจสายพันธุ์อื่นที่ไม่มีในนี้ก็อาจจะมีที่บ้านใช่ไหมครับ
มีค่ะ มี
มีนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
มีเยอะ
เพราะว่าที่สวนเก็บสะสมบอนสีไว้ที่เยอะนะครับ ในใครสนใจก็ ติดติดต่อหาพี่ปางได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปางมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ